สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ มารีวิวดินสอกดนะครับ จากแบรนด์ Uni Mitsubishi Pencil Company Limited นะครับ เจ้า สอง ตัวนี้เป็นสี Limited Edition หรือว่าผลิตจำกัดผลิตน้อยด้วยนะครับ สีพิเศษจากแบรนด์ผู้ผลิตนะครับ Mitsubishi ซึ่งเขาก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ เครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักนะครับ รถไฟต่อเรือ แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆมากมาย แต่เขามีdivision ทำเครื่องเขียนด้วย ซึ่ง Uni Mitsubishi Pencil Company Limited เนี่ยเป็น Subdivision หรือจะเป็น Division ที่แยกออกมานะครับ เพื่อทำเครื่องเขียนโดยเฉพาะ ซึ่งเจ้า สอง เล่มนี้ในรีวิวนะครับ จะเป็นสี Limited Edition ในสีที่ผลิตออกมาจำกัดจำนวน แล้วก็อาจจะจำกัดเวลาด้วยนะครับผม ส่วนราคาจำหน่ายเนี่ยผมซื้อจาก Shopee นะครับ ร้าน P Put Stationery หรืออะไรนี่แหละนะครับ ด้ามหนึ่งสามร้อย กว่าบาทนะครับ บางร้านก็ สองร้อย ปลายๆ บางร้านก็ สามร้อย ต้นๆ กลางๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละร้านเขานำมาจำหน่ายเท่าไหร่นะครับ เจ้า สอง ตัวนี้ก็จะมาใน scheme สีแพ็กเกจที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นกันชัดเจนเลยว่ามันเป็นสีเหมือนขนมนะครับ ซึ่งขนมนั้นคือโดนัทนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นบัตเตอร์สกอตช์หรืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็น double chocolate หรืออะไรไม่รู้สักอย่างนะ เดี๋ยวมาดูชื่อสีกันมันจะระบุไว้ตรงข้างหลัง tag นี้นะครับ แต่แพ็กเกจก็ทำออกมาได้ดูน่ากินมากๆนะครับ แล้วก็ในซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ขนมเขาจะมีทั้ง cotton candy ทั้งไอศครีม ทั้งเค้กนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เจ้ารุ่น Switch Alpha Gel เท่านั้นนะ มันจะมีแบบ Kurutoga ธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่ก็มาเป็นแพ็กเกจที่น่ากินมากๆนะครับ ผลิตจำกัดนะครับ เพราะเป็น limited edition ก็ถ้าชอบก็ลองตามลิงก์ไปซื้อกันเองได้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันที่เจ้า สอง ด้าม สอง เล่มนี้เลยนะครับ ตัวซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลเหลืองๆนะครับ ก็ดูเป็นครีมครีมดูเป็นเนยๆหน่อยนะครับจะมี tag ว่า limited edition ชัดเจนนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นจริงๆ คือ Uni Alpha Gel นะครับ คือเป็น Kurutoga ที่ collaborate กับ alpha gel Uni Kuru Toga เนี่ยเป็นดินสอกดของ Mitsubishi Pencil นะครับ ซึ่งจุดเด่นเขาคือจะมีแกนของไส้ดินสอที่หมุนรอบตัวเองทุกครั้งที่ยกแล้วกดลงนะครับ มันก็เลยทำให้ดินสอเนี่ยมีความสม่ำเสมอของเส้นเกือบตลอดเวลา ซึ่งบางคนจะบอกว่ามันเหมือนมันคมตลอดเวลา บางคนก็บอกว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันไม่ต้องหมุนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นดินสอธรรมดาทั่วไปเนี่ย เวลาเราเขียนถ้าเกิดผมไม่ขยับข้อมือนะครับแบบนี้นะครับ เขียนไปปุ๊บด้านหนึ่งมันจะสึกแล้วมันจะเป็นปากฉลามเบี้ยวๆใช่ไหม ผมก็ต้องขยับ grip ขยับ grip ขยับ grip โปรดสังเกตตรงคลิปเนี่ยนะครับ เพื่อให้เส้นมันคงเส้นคงวา แต่มันไม่ใช่กับ Uni Kuru Toga ทุกรุ่นนะครับที่มีมาคือ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคลาสสิก รุ่นธรรมดา Advanced Slide Pipe Slide หรือรุ่นอะไรก็ตามถ้ามีคำว่า Kurutoga ของ Uni นะครับไส้มันจะหมุนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เขียนทำให้เส้นมันคงเส้นคงวานะครับ ซึ่งมาดูเจ้าตัวนี้กันคือ Uni Kuru Toga นะครับ Switch นะครับ alpha gel เนี่ยเป็นเทคโนโลยีผลิต grip ตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีฟีเจอร์ก็คือสามารถจะล็อกไม่ให้หมุนก็ได้ หรือจะให้หมุนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา เราลองมาดู tag ข้างหลังกัน ขยายตรงนี้ดูนะครับ มันจะมีชื่อสีคือ ซี เอส นะครับ ก็คือ Sugar นะครับ น่าจะเป็น creamy sugar หรืออะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเป็นสีออกน้ำตาลครีมครีมแล้วกันนะครับ ก็เป็นโดนัทเหมือน Krispy Kreme อะไรแบบนี้น่ารักดีนะครับ tag ก็จะเป็นอย่างนี้ ล็อกได้นะครับ จะล็อกหรือว่าไม่ล็อกก็แล้วแต่นะครับ ไส้แบบโฮคือเหมือนดินสอกดธรรมดา ถ้าเป็น Kurutoga โหมด มันก็จะหมุนไส้ไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เขียนนะครับผม กดก็กดคลิกที่ตูดธรรมดาเลย ตามนี้เลยนะครับผม มาดูที่เจ้าสีน้ำตาลอันนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อคือ D Chocolate นะครับ น่าจะย่อมาจาก Dark หรือว่า Double Chocolate นี่แหละ ก็คือเป็นสีช็อกโกแลตอย่างชัดเจน Limited เหมือนกันนะครับ alpha gel เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองแกะแพ็กเกจออกมาดูนะครับว่าเป็นยังไง วิธีแกะไม่ให้กล่องเสียคือบีบนะครับ แล้วยกออกแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะเก็บกล่องนะ เออ เพราะกล่องมันก็สวยอยู่นะครับอันนี้ แล้วก็มีวี่แววว่าผมจะซื้อเบิล double triple ด้วยนะครับ บีบแล้วยกออกแบบนี้ไม่ต้องฉีกไม่ต้องตัด เขาจะบอกว่าฉีกด้านหลังแบบนี้ไม่ต้องฉีกนะครับ เคาะแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้สำหรับสะสมได้นะ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักแล้วมาดูดีไซน์กันนะครับ แต่ละเล่มน้ำหนักเท่าไหร่ สีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นดำขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีสีที่ไม่ limited แต่ก็เป็นสีสวยๆ เช่นน้ำเงินเหลืองชมพูอะไรพวกนี้ก็เหมือนจะมีมาด้วย สิบแปด กรัมนะครับ นี่ สิบแปด กรัมเหมือนกัน จริงๆ ก็คือมันคือรุ่นเดียวกันแหละ มาดูกันที่จุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นที่มีหลักๆ ก็คือจะเป็น grip นะครับเพราะแน่นอนว่าเขาเป็นดินสอกดที่ collaborate กับ alpha gel นะครับ ซึ่งในแพ็กเกจเขาก็จะบอกอยู่นี่นะครับ Alpha ก็คือตัว A นะ alpha gel เป็นวัสดุที่ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ ที่มีจุดเด่นก็คือมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ เหนียวหนึบนะครับ แต่ก็มีความแน่นด้วยนะ ก็คือพูดง่ายๆ คือมันจะแน่นจะเหนียวก็ได้ ซึ่งในรุ่นที่เป็น alpha gel X กับ Kurutoga ตัวนี้จะเป็นแบบสาม layer นะครับ triple layer หรือว่า three layers ซึ่งด้านนอกจะเหนียวนุ่มนะครับ ชั้นกลางก็จะมีความแน่นหนา แล้วก็ด้านในสุดก็จะเป็นแน่น firm นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเวลา grip นะครับดินสอบีบแรงๆ หรือว่าใช้งานต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็จะลดความเจ็บปวดจากการกดดินสอนะ เพราะนิ้วบางคนถ้าจับดินสอแข็งๆแบบนี้นะครับ ที่ไม่ได้มี grip เนี่ยมันจะกดตรงนิ้วมันแล้วมันจะมันจะเจ็บนะครับ มันจะเป็นรอย เพราะว่าเขียนต่อเนื่องแบบเลคเชอร์เป็น สิบ สิบ ยี่สิบ หน้าเป็น สองสาม ชั่วโมงเงี้ยนั่งเรียนนะครับ ต่อเนื่องกันก็จะเมื่อยมือนะครับ แล้วก็ส่วนของ grip เนี่ยนอกจากจะมีความยืดหยุ่นสูงมากนะ ถ้าผมลองบี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองขยายภาพให้ดู ดูนี่แบบมันแน่นมากมันแบบ บี้แบบเนี่ยนะครับ นุ่มข้างนอกนะครับหนึบหนับข้างในแล้วก็แน่นชั้นในสุดเลยนะครับ นุ่มนุ่มนอกแน่นกลางหนึบหนับนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันทั้งสองอันเลย อันนี้ก็จะเป็นสีขาวขุ่นทั้งคู่นะ ซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับ เวลาจับบี้เนี่ยมันก็จะไม่เจ็บมือนะครับ มันมันมือมากนะครับ มันเขี้ยวมาก ที่สำคัญคือไอตัวที่เป็นซิลิโคนตรงเนี้ยที่เป็น alpha gel นะครับ มันจะมีคุณสมบัติก็คือสามารถทนแสง ยู วี นะครับ ใช้งานได้นานทนอุณหภูมิอะไรเงี้ย มันจะเหลืองหรือมันจะเหนียวมือไหมผมก็ไม่ทราบ เพราะเขาเคลมว่าใช้งานได้นานเป็น สิบ ปีเลยนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมใช้งานมาแค่ประมาณไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ ก็บอกไม่ได้ว่ามันจะหนุบหนับขนาดไหนได้นะครับ ก็ บี้บี้แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนการเก็บแล้วก็การดึงดูดฝุ่นเนี่ยไอ้วัสดุตรงนี้ผิวเขาจะเป็นแบบเหมือนพ่นทรายนะ มันก็เลยไม่ค่อยดึงดูดขี้ฝุ่นหรือว่าขี้มือเท่าไหร่นะครับ เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย นี่คือจุดเด่นของ grip นะครับ คือลดการเจ็บมือลดการลื่น ด้ามอ้วนจับถนัดนะครับ ส่วน lead guide นะครับหรือ lead pipe ก็จะยืดออกมาประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรซึ่งง่ายต่อการขีดเส้น การวงนะครับ แล้วการจดเลคเชอร์ ส่วนหัวก็เป็นพลาสติกนะครับ รับกันกับสีของ body คือตัวนี้จะเป็น creamy sugar นะครับ สีออก น้ำตาลอ่อนๆนะครับ อมเหลืองๆหน่อยครีมครีมตัวนี้ก็จะออกเป็น double chocolate ก็จะเป็นน้ำตาลที่เข้มกว่าหน่อยนะครับ ตาม scheme ซึ่งเป็น limited ทั้งคู่เลย ส่วนคอตรงนี้จะมี mark บอกว่าเป็น Japan คือทำในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ดินสอราคา สองร้อย สามร้อย เนี่ย แบบนี้นะครับ มีเทคโนโลยีก็ไม่ได้แพงซะจนแบบรู้สึกว่าแบบโอ้ยแพงจังซื้อไม่ได้นะ เพราะดินสอกด ผมมองว่าหลักสิบจนไปถึงหลักหลายร้อยเนี่ยยังซื้อได้อยู่ แต่ถ้าเกิดหลักพันขึ้นไปพันกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทขึ้นไป เริ่มแพงละความรู้สึกผมนะ แต่มันก็ต้องแลกมากับเทคโนโลยีวัสดุที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แบบด้ามเป็นทองเหลืองเป็นไทเทเนียมหรือเป็นอลูมิเนียมสเตนเลสอะไรเงี้ยนะครับขึ้นไป อย่าง Kurutoga Dive นะครับ ซึ่งผมจะซื้อในอนาคตมารีวิวเนี่ย ด้ามหนึ่ง สามพัน กว่าบาทถึง ห้าพัน เลย แล้วแต่สีแพงโคตรนะครับ ส่วนช่องที่เห็นตรงนี้จะเป็นช่องที่เจาะเอาไว้เพื่อแสดงถึงกลไกภายใน ซึ่งถ้าผม tap หัวดินสอนะครับจะเห็นว่าหัวดินสอมันจะมีการ mushing หรือว่ายุบตัวลงทั้งคู่เลยนะครับ แล้วทุกครั้งที่ผมแตะลงไปเนี่ยกลไกสีส้มจะหมุนมานะครับ แล้วแตะไปเรื่อยๆ กลไกสีส้มจะหมุนหายไปนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ เห็นไหม ซึ่งกลไกนี้เป็นกลไก Kurutoga นะครับ เวลาเราเขียนนะครับแล้วยกแล้วเขียนแล้วยกเนี่ยไส้มันก็จะถูกขูดไปด้านหนึ่งแล้วมันจะหมุนตัวเองไปทำให้เราไม่ต้องเขียนแล้วต้องมานั่งขยับ grip แบบนี้อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เส้นมันคงเส้นคงวานะครับ เป็นกลไกที่มีมา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องที่โชว์กลไกนะครับ ถ้าเป็นขนาด ศูนย์จุดห้า จะเป็นสีส้มนะครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดสาม จะเป็นสีเหลืองในช่องนี้ ซึ่งถ้าเป็น Uni Kuru Toga รุ่นเก่าๆ มันจะโชว์แถวๆนี้นะครับ ไม่ก็ตรงไหนสักที่หนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยมาเทียบให้ดูท้ายคลิป ท่อ body ก็เป็นพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นพวก เอ บี เอส หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะมีสีต่างๆกันไป ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Creamy Sugar กับ double chocolate แล้วกันนะครับผมเรียกชื่อไม่ผิดก็เป็นสีน้ำตาลเข้มหน่อยกับสีครีมครีมอมเหลืองๆ สวยดี ตรงนี้จะบอกเป็น เอช ดี ทู นะครับ ก็คือเป็นความ firm ของ grip เจ้า Kurutoga ตัวนี้แหละว่าเป็น High Density นะครับ ย่อมาจาก เอช ดี คือ High Density ก็คือมีความหนาแน่นสูงตรงกลางข้างในแล้วก็ด้านนอกก็เหนียวหนุบมันเคี้ยวมากมันจากบีบมันเหลือเกินนะครับ แต่มันก็จะกลับในรูปเดิมตลอดนะ ไม่ย้วยไม่ยานนะครับ แน่นแน่นแบบ มันเคี้ยวจริงๆนะครับ ส่วนคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ทำด้วยพลาสติกเหมือนกับตัว body แต่เป็นสีที่เข้มกว่า body เล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็น accent ให้เราทราบว่าส่วนคลิปกับส่วนสวิตช์ท้ายเนี่ยมันจะมีความเข้มกว่า body ก็สวยดีนะ ไม่ดูล้นๆเกินนะครับ มี mark Uni ตรงท้าย แล้วก็มี retention ตัวล็อกนะครับสำหรับหนีบกับกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกง ในกล่องดินสอหรือว่าในอุปกรณ์พกพาได้สะดวกนะครับ ด้านข้างก็จะสกรีน Uni Alpha Gel A ก็คือตัวเป็นตัว Alpha นะครับ ส่วน ศูนย์จุดห้า เป็นขนาดของไส้ตัวนี้ บริเวณท้ายเนี่ยจะมี mark บอกอีกนะครับว่าโฮคือหมุนไปทางข้างหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นนกลไกในการล็อกนะครับ ตอนที่ผมยังไม่ล็อกเนี่ยโลโก้ยังโผล่อยู่แล้วก็detent มันอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งคู่เลย หัวดินสอมันจะ mushing ได้นะครับ ดึงๆ จะหมุนได้อยู่ แต่ถ้าผมหมุนไอตัวนี้ไปบังโลโก้เมื่อไหร่นะครับ detent โผล่ตามทิศทางที่เขาบอกนะครับ ชึบอย่างเงี้ยนะครับ หัวดินสอจะล็อก firm ทันทีนะครับ หมุนไม่ได้แล้วนะครับ แน่นเลย อันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ จะดึงดึงลองสังเกตดู ดึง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 นะครับ แต่อันนี้ล็อกแล้วแข็งเลย ก็จะเป็นดินสอกดธรรมดาเลย ส่วนการเติมไส้นะครับ ก็คือทำด้วยการดึงจุกตรงท้ายออก ดึงยางลบออกแล้วเติมไส้ขนาด ศูนย์จุดห้า ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ทุกเกรดเลย ไม่ว่าจะแข็งระดับไหนที่มีขายอ่อนขนาดไหน มืดขนาดไหน ได้หมด แล้วก็เป็นไส้ ศูนย์จุดห้า ได้ทุกยี่ห้อเลยก็ใส่เข้าไป action ก็เพียงแต่กดนะครับ ก็จะยืดออกมาแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับก็เป็นดินสอกดธรรมดาที่ปรับโหมดเป็นแบบล็อกก็ได้ หรือว่าจะเป็น Kurutoga ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย คราวนี้ท้ายคลิปเนี่ยผมมาวัดขนาดก่อนลืมพูดถึงขนาดนะตะกี้ ความยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด นิ้วหรือ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับโดยประมาณ คราวนี้เราลองมาดูสีอื่นบ้างที่ผมรีวิวไปแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกสีที่มีออกจำหน่ายนะครับ ผมรีวิวไปแล้วก็จะเป็นสี blue มั้ง อันนี้มันชื่อสีอะไรว่า navy นะครับ สีกรมท่า สวยดีนะครับ อันนี้ยังอยู่ในแพ็คอยู่เพราะว่าแกะรีวิวแล้วยังไม่ได้ใช้ผมใช้สีอื่นนะครับ ก็เก็บเจ้าตัวนี้ไว้ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะซื้อสีนี้ซ้ำอีกนะครับ เราเอาใช้งานตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่สี limited นะครับ เป็นสีธรรมดา มีขายอยู่เรื่อยๆนะนะครับผม ถัดมาจะเป็น yellow นะครับ สีเหลือง แต่ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เพราะเขามองว่าถ้าเป็นเหลืองกับขาวมันจะไม่เด่นก็เป็นเหลืองดำ ดูก็เหมือนบัมเบอร์บีดีนะครับ ชื่อสีเขาชื่ออะไร yellow เฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ซื้อมาจากคนละร้านกัน แต่ก็เป็นรุ่นเดียวกัน alpha gel switch เหมือนกันนะครับผมเป็นรุ่นธรรมดา สีสีแบบต่างจากสีดำกับขาวเนาะ แต่เป็นรุ่นธรรมดานะ ไม่ใช่ limited คราวนี้เราลองมาดู ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นสีธรรมดาเหมือนกัน ไม่ใช่ limited นะครับ ก็เป็น olive green หรืออะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นดำๆ สวยดีนะ ก็ สาม สีนี้คือซื้อมาก่อน ถัดมาอีกนะ ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อสักครู่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นสี limited นะครับ ที่เรียกว่า Zack Blue นะครับ S A X E Zack Blue ก็เป็นสี limited นะครับ ตัวนี้แต่ว่าจะเป็นด้ามสีใสๆขาวๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สีขนมโดนัทนะ แล้วก็ สอง ตัวนี้ก็เป็นโดนัทนั่นเองนะครับผมก็มีมาเรื่อยๆอีกนะครับ ส่วนท้ายคลิป very end of the clip จริงๆ อันนี้คือ Kurutoga เค เอส Model นะครับ เค เอส เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นชื่อรุ่นว่า Kurutoga Speed หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ ก็เป็นรุ่นที่ปรับปรุงด้ามที่เป็น grip ยางนะครับ แล้วก็ตัวท่อที่ดูแบบ slim ดูเหมือนปากกามากขึ้น อันนี้เป็นสี Limited Gun Metal มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน กลไกเหมือนกันเลยนะ เพียงแต่ตรงนี้จะเป็น grip alpha gel แล้วก็ล็อกได้ แต่ตัวนี้เป็นหมุนตลอดเวลานะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้ มีอื่นๆอีก อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว Latte Green นะ แต่ชื่อสีจริงๆ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสีอะไร ศูนย์จุดห้า รีวิวไปแล้วนะครับผม สีขาวนะ ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็ไส้เล็กกว่า แต่ว่าก็คือมันคืออันเดียวกันกับไอ้นี่แหละนะครับ เพียงแต่สีต่างกันแล้วไส้ต่างกันนะครับ มีสีฟ้าอ่อนอะไรด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Roulette นะครับ Roulette ก็จะมีออกมาด้วยกัน สอง สีนะ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบก็คือจะเป็นสี Metallic Black หรือว่า Metallic Dark Gray นะครับ แล้วก็จะเป็น Metallic Silver นะครับ จุดเด่นคือ grip ที่เป็นลายกันลื่นนะ หัวที่ยื่นออกมาตลอดเวลา แต่กลไกเป็น Kurutoga ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Advance เสียดายเหมือนกันนะ อยากให้เป็น Advance ตัวนี้เป็นดินสอที่ผมชอบใช้มากเลยนะ เพราะว่า grip มันถนัดนะครับ หัวยื่นด้วย แล้วก็ราคา สี่ร้อย กว่าบาทเอง ด้ามหนึ่งอะ่ะ แต่ออกมาแค่ สอง สีนี้นะครับ รีวิวไปแล้วนะ ไปดูย้อนหลังได้ ส่วน สาม อันนี้คือ Punch Grip นะครับ จะเรียกว่า Advanced Upgrade ก็ได้นะ เป็นรุ่น Advanced นะกลไก แต่เป็นรุ่น Upgrade ก็คือหัวของดินสอเนี่ยยืดออกมานะครับ หรือว่าเก็บเข้าไปได้ มี grip ที่เป็นเจาะรูนะครับกันลื่น แล้วก็หน้าตาก็จะดูclean clean ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ นี่เป็นสี gunmetal gray สีเทา นี่เป็นสี olive green มั้งคล้ายๆกับตัวนี้เลย แต่สีก็คนละโทนกันอีกนะ อันนี้เขียวแก่กว่า นี่อมเหลืองนะครับ กลไกก็เป็น Advanced หมุนเร็วกว่านะ grip เล็ก ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ เป็นโลหะเนาะ แล้วก็หัวก็หดเข้ามาเก็บได้นะครับ กลไกหมุนเร็วขึ้นก็สึกเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาเป็น เอช จี High Grade นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ผมมีอยู่ สี่ สีตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำ สีขาว สีชมพู และสีฟ้าหรือน้ำเงินนี่แหละ สี่สี แต่ไอชมพูกับฟ้าผมหาไม่เจอนะครับ แต่ตอนนี้สั่ง backup ไปแล้ว grip เป็นอลูมิเนียมลื่นแบบเรียบๆแบบนี้ หน้าตาจะคล้ายๆกับรุ่นรูเล็ตเลยนะ คล้ายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้จะเป็นลายกันลื่น แต่ตัวนี้จะเป็น หยักๆเป็นร่องแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีความต่างกันของดีไซน์บริเวณ grip นะครับ แต่ระบบหมุนอะไรด้ามอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ซื้อมาหลายปีแล้วแหละ น่าจะก่อนโควิดอีกมั้งนะครับ สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ สีด้ามนี้ แต่ไอรุ่นเนี้ยในไทยไม่ค่อยมีขายนะครับ high grade เอช จี เนี่ย ไอรูเลตเนี่ยมีขายเยอะอยู่นะครับ หลายร้านอยู่นะครับ ยังไงก็ตามลิงก์ไปดูไอเนี้ย แล้วผมจะแปะลิงก์ที่จะซื้อด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Advanced รุ่นเก่านะครับ ก่อนมาเป็น อ่า Advanced Punch Grip หรือว่า Upgrade นะครับ กลไกเหมือนกันนะ แต่หน้าตาไม่เหมือน นี้เป็น Limited สีชมพูเป็นตาราง ไม่รู้ชื่อสีอะไร กล่องมันผมทิ้งไปแล้วนะ หัวมันหดได้นะ Advanced นะครับ แล้วผมมี Advanced สีมุกอีกเล่มหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ นะครับ รุ่นธรรมดาก็มีนะครับ คือบางทีก็วางๆไปแล้วก็ลืมไปแล้วนะครับ ก็เป็นดินสอกดจากแบรนด์ Uni Kuru Toga นะครับ Alpha Gel นะครับ ก็คือด้ามเป็น Alpha Gel หนึบหนับเลย แล้วก็ กลไกก็ล็อกได้เพราะสวิตช์เลือกได้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้ คอมเมนต์กันได้ แล้วบอกผมทีว่าพี่ๆเพื่อนๆใช้ดินสอกดแบบไหนอะไรยังไงอยู่บ้างนะครับ เล่าให้ฟังคุยกันได้นะครับผม ก็ขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ผมก็ไม่ได้หวงมันมากหรอกนะ ก็หยิบหยิบใส่กล่องแบบนี้ไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันครับผม HEBI RAIDEN out.